สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ก็ นี่เป็นสภาพ หลังจากถ่ายละครเสร็จแล้วครับ ยังหน้าเต็มผมเต็มอยู่เลย <sighs> ถ่ายตั้งแต่ตีห้า เอ้ย ตื่นตั้งแต่ตีห้าถ่ายตั้งแต่7 โมงเช้า มีทุกซีน ดู นี่เขาเรียกว่า breakdown เห็นไหม breakdown ก็คือใบนัดนักแสดงว่าจะถ่ายฉากไหนบ้าง ตอนไหนบ้าง แล้วก็ detail ในฉากนั้นๆ แล้วก็นักแสดงมีใครบ้าง ที่ไฮไลท์นะครับ ก็คือ Copter เอง นี่ไม่ได้เป็นครั้งแรกนะที่เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้บ่อยๆ <laughs> ไม่ได้บ่นนะ เอามาโชว์ให้ดูว่าถ่ายทุกซีน สภาพหัวยับเยินมาก ตัดผมแล้ว พี่เทนตัดให้ในกอง ซึ่ง มันเยินมาก มีสิวขึ้นด้วย1 เม็ด เห็นไหม นี่1 เม็ดอ้อ2 เม็ด2 เม็ด นี่หน่วยอันนี้เป็นรอยไม่เกี่ยว อันนี้ เดี๋ยวก็หาย เหนื่อยมากเลย แล้วก็ตอนนี้ ดึกแล้ว แต่ยังไม่ได้ล้างหน้าเลย หน้ายังแน่นอยู่เลย ลงไปเซเว่นก็มีคนมองด้วย ใช่ไหม หน้าแน่น แล้วก็นี่นั่งอยู่ห้องของ น้องที่สนิทที่สุด เฟิร์นและซัน Say hi
สวัสดีครับ นี่ก็นั่งติว
เฟิร์น
ฮัลโหล
ข้อสอบ
เอากระดาษออกดิ
ไม่เอาเป็นฟ้าอยู่
นั่งกลัวสภาพหน้าอยู่
ไม่เอาออกจะเข้าไปหาถึงที่เลย
น่าเกลียดทำเขามา
เอาออกดีๆเร็วๆไกลๆจะได้ไม่เห็น
ตอนนี้นั่งติวกันอยู่
ทักทายหน่อย เจอข้างนอกเขาจะได้ทักทายเร็ว
ไม่เอา
อายอายไม่รู้จะอายอะไร ตัวจริงเปิดมาก็ไม่ได้สวยซะหน่อยแหม วันเมื่อกี้ไปไหว้พระพิฆเนศมาที่ ห้วยขวางกับเพื่อนโอ๊คแต่ว่าลืม ถ่ายรูปแล้วก็ลืมถ่าย Socialcam อ้อแล้วก็ ทำไมอ้วนจังวะ หน้าบวมมั้ง หรือเป็นมุมหรือว่าไฟสจะไฟมั้ง จะบอกว่า ขอโทษสำหรับบางคนด้วยนะครับที่คอมเมนต์ใน Facebook กับ Instagram เพราะว่า เวลาจะนอนจะไม่มีเลยไม่ได้ ตอบคอมเมนต์เท่าไหร่แต่จะพยายามไปตอบให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่แล้วเรื่องร้องเพลงด้วย ก็มี feedback กลับมาดีมากๆว่า ร้องดีหรือเปล่าไม่รู้เข้าข้างตัวเอง ส่วนใครอยากจะฟังเพลงต่อไปเพลงไหนนะครับก็ request กันมาได้เลยครับแล้วเดี๋ยวจะ จะจัดให้ งั้นวันนี้ไปก่อนนะอ๋อที่มาที่นี่เพราะจะมาติวเคมีให้เฟิร์น นะยังมีเวลามาติวเคมีแต่ขอติวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็นอนแล้วแหละเพราะว่าพรุ่งนี้วันแรงงานเราว่างแต่เฟิร์นสอบกับฟรานสอบ ขยันไหมอ่านหนังสือกันสองคน นะครับงั้นไปละ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย โอยาสุมินาไซ ให้ ติดตามกันได้นะครับที่ Facebook Instagram Twitter แล้วก็ Socialcam ชื่อเดียวกันหมดเลย Copter Kaze COPTERKAZE วันนี้ไปละ